สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้จะมาเพาะหมากครับ หมากที่กินกับพลูนี่นะครับผม เพราะว่า ได้มีโอกาสซื้อมาขยายพันธุ์นะครับ หมากจะเป็นพืชที่ปลูกแล้วก็สามารถเก็บผลผลิตได้ยาวเลยครับ ได้หลายสิบปีเลยสำหรับหมากสูงนะครับ ผมก็จะเพาะไว้ทั้งหมากสูงแล้วก็หมากเตี้ย อย่างละห้าสิบต้นก่อนครับเอา เอาไว้ปลูกช่วงต้นฝนปีหน้า วิธีเพาะก็ง่ายๆครับ ก็เตรียมถุงกันเลย สำหรับบางท่านอาจจะ เพาะหมกไว้ในแปลงทรายก่อนนะให้งอกแล้วค่อยย้ายมาใส่ถุง แต่ผมจะใช้วิธี เพาะลงถุงเลย ตัวนี้ห้าสิบต้นครับผมสำหรับหมากสูงนะครับ ส่วนนี้ยังกำลังจะเพาะคือหมากเตี้ย ตัวนี้ดูเทคนิคจาก YouTube จากสวนหลายๆสวนนะครับเขาแนะนำว่า ให้ตัดตรงขั้วครับ ขั้วขั้วที่หลุมจากทลาย แล้วก็ วางลักษณะนี้ จริงๆหมากวางไว้ลักษณะไหนเขาก็จะขึ้นหมดครับวางตั้งวางนอนก็จะขึ้นหมด แต่พอดีตัวนี้ ผมตัดปลายไปละ ก็จะ จะใช้ วางตะแคง ใส่ถุงดินไปประมาณสามส่วนสี่ถุงนะครับแล้วก็ วางหมากไว้เลย ทีนี้ก็ใช้ดิน ดินเพาะผมไม่ได้ผสมนะครับใช้ดินธรรมดานี่เลย แล้วก็กบกบหน้าไปนิดนึงรดน้ำให้ชุ่มครับตัวนี้เพิ่งเคยเพาะครั้งแรกครับไม่แน่ใจว่าใช้เวลานานขนาดไหนถึงจะถึงจะงอก ที่สนใจหมากก็เพราะว่า หมากเขาจะ ถ้าเป็นหมากสูงนะครับหมากสูง หมากสูงก็จะต้นสูงแล้วผมจะปลูกแซมในตัว ของสละอินโดครับตัวนู้นด้านนู้นจะเป็น สละอินโดปุนโดที่เพาะไว้ ส่วนด้านนี้จะเป็น สละอินโดสายพันธุ์สายน้ำผึ้งครับตัวนี้ จากคลิปคลิปที่แล้วที่เพาะตัว ปุนโดไว้นี่เริ่มงอกแล้วนะครับ น่าจะประมาณสักเดือนหนึ่ง เริ่มแทงหน่อออกมาละ ปุนโดจะเพาะไว้ประมาณสักร้อย หนึ่งร้อยต้นครับหนึ่งร้อยนิดๆนึง ตัวสายน้ำผึ้งนี่ก็จะเพาะไว้ห้าสิบ แต่ปุนโดจะเพาะเมล็ดเดี่ยวนะครับสายน้ำผึ้งจะเพาะเมล็ดคู่ ตัวนี้ก็แทงกันมาละ ที่ตัดสินใจเพาะเมล็ดคู่ของสายน้ำผึ้งก็เพราะว่าเราจะได้คัดเลือกสายพันธุ์นะครับปลูกหลุมละสองต้นไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา ดินใส่ถุงให้หมด ตัวนี้เป็นหมากเตี้ยนะครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่าตัว ต้นแม่พันธุ์เขาอายุเท่าไหร่แล้ว จริงๆหมากน่าจะประมาณ ตามข้อมูลที่หามาได้นะครับ เขาบอกว่า พันธุ์ที่สมบูรณ์จะต้องเก็บมาจากต้นที่อายุ สามสิบ ปีขึ้น ตรงนั้นจะได้พันธุ์ที่สมบูรณ์ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่า ต้นแม่เขาอายุเท่าไหร่ละ ส่วนหมากสูงนี่แน่นอนครับก็คือน่าจะหลายหลายสิบปีละ สั่งมาจากชุมพรนะครับ ตัวนี้เป็นหมาก หมากทางชุมพร ส่วนหมากเตี้ยสั่งมาจาก รู้สึกว่าจะเป็นบุรีรัมย์นะครับ ทางทางอีสานเขาก็ปลูกกัน ตลาดทางภาคอีสานก็จะมีมีเยอะฮะมีกว้าง ส่งออกไปประเทศบ้านๆหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตแล้วหมาก ยอดส่งออกรู้สึกว่าจะเยอะ เยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่คนปลูกกันน้อยครับ ทางภาคเหนือที่มีข้อมูลก็จะอยู่ที่ เชียงราย เชียงรายซะส่วนใหญ่เชียงใหม่ก็มีบ้างครับทางสันทราย แล้วก็อำเภอฝาง ส่วนลำพูนนี่รู้สึกว่าจะไม่มีสวนมาครับผมก็เลย สนใจพืชตัวนี้ เพราะไม่ต้องไม่ต้องดูแลรักษามากครับ จะปลูกแซมในสวนลำไยด้วยครับเพราะว่าลำไยปีนี้ราคาตกต่ำมากครับ สวนลำไยก็จะมีตัวนั้นด้วย ตัวปุโดะกับสารพึ่งจะปลูกแซมไว้แล้วก็คัดเลือกสายพันธุ์เราค่อยขยายครับเอารสชาติที่ถูกใจก่อน มานี่ก็จะเป็นตามแนวรั้วแล้วก็ระหว่างร่องของ ของตัวสละอินโด เพื่อให้เป็นร่มเงาให้สละด้วยครับผม โอเคครับผมน่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ